สาม วิธีทำให้ลูกเป็นเด็กที่ฉลาด เด็กที่ฉลาดมีไหวพริบดี จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตทุกมิติ หนึ่ง การมีปฏิสัมพันธ์กับลูกตั้งแต่ยังเล็ก พูดคุยกับลูกบ่อยๆ ตั้งแต่ยังพูดไม่ได้ หรือตั้งแต่อยู่ในครรภ์ อ่านนิทานให้ฟังทุกวัน จะช่วยพัฒนาทักษะภาษาและจินตนาการ มีการกอด หอม สัมผัสลูกบ่อยๆ เพื่อกระตุ้นสมองส่วนอารมณ์ สอง ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น โดยการเลือกของเล่นที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการตามวัย เช่น บล็อก ตัวต่อ หนังสือภาพ พาลูกเล่นบทบาทสมมุติ เล่นกลางแจ้ง ปีนป่าย วิ่ง กระโดด เพื่อพัฒนาร่างกายและสมอง สาม ปลูกฝังนิสัยรักการเรียนรู้ เวลาลูกมีคำถามที่สงสัย ควรชวนค้นหาคำตอบไปด้วยกัน พาลูกไปที่ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ หรือกิจกรรมที่ให้ความรู้ ไม่เร่งรัด ไม่กดดัน ต้องทำให้ลูกรู้สึกว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุก และใช้แบบฝึกมาช่วยในการทบทวนความรู้ ปูพื้นฐานให้แน่นยิ่งขึ้น เพราะพื้นฐานดีครั้งเดียว ช่วยเด็กเรียนรู้ง่ายตลอดชีวิตค่ะ